สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี้เราก็อยู่กันในเกม Valorant นะครับวันนี้ Valorant มันมีโหมดใหม่เข้ามาผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามานานสักแค่ไหนแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นแม่งโคตรปั่นนะโหมดนี้บอกเลยผมได้ลองเล่นมาละเข้าไปดูกันเลย
Match found.
ตอนนี้มันยังไม่เริ่มรอกันอีก2วิเห็นข้างบนนั้นไหมไอ้นั่นคือถ้าเราคิวให้ได้ถึงตรงนั้นปืนก็จะเปลี่ยนไปตามจำนวนตรงจุดนั้นเลย สามารถเก็บเลือดได้เหมือนเดธแมท มันจะมีเป็น skill ด้วยนะ skill ของตัวละครอ่ะ กูตาย เฮ้ย ทำไมโหมดนี้มันกระตุกกระตุกไงไม่รู้ว่ะน่ากูตายเลย อยากใช้ skill อ่ะเอ้าทำไมมันได้เริ่มใหม่อ่ะฝั่งโน้นนะ เมื่อกี้มันเกือบนำเราไม่ใช่ล่ะเนี่ย kill มันก็เยอะแล้วทำไมมันได้เริ่มใหม่วะ เอ้ยทำไมเพื่อนได้เปลี่ยนปืนแล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่ไงมาแล้วครับ โอ้โอ้ โห ยิงไม่โดนเลย นี่ <laughs> ไป อยากใช้ skill ว่าจะมาตอนไหนวะ skill อะ โอ้โห ต่อไปเป็น snipe กาก snipe ยิงเป็ด โอ้ลืมไปปืนนี้มันไม่กล ถ้าเล็งอ่ะผมยังไม่ได้เปลี่ยนปืนกับเพื่อนเลย โอ้ มาเอ้ย มันต้องยิงให้ได้ก่อนแล้ววะปืนถึงจะเปลี่ยน โอ้โหกูตามหลังเพื่อนชิบหายมันต้องคิวให้ได้จริงๆอ่ะ กูขอ ตามทันแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง skill มาแล้วระเบิดของไอตัวอะไรวะ โอ้โห โคตรรัว ตายตาย โอ้โหกูตาย skill ของไอแรด skill ของไอแรด เราได้1 kill เมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยได้อีก1 kill โหไปโคตรรัวเลย อะไรวะเนี่ย โอ้เปลี่ยนปืนแล้ว จะตายจะตาย โอ้โหมึงยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้มันยังมีคนใช้ snipe อยู่เลยเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย <laughs> เอา ระเบิดเต็มหน้ากูเลย โอ้โอ้โอ้ นี่เฮ้ เราไม่มีเลือดเลยฮะตอนนี้ เอ้ยใครเพื่อนโอเค สูสีสูสี <laughs> ได้ปืนกลมาแล้วปืนกล ตาย ตาย ไอ้ห่านี่มันยังใช้สไนอยู่เลยดูมาสิ <laughs> เขาไปถึงไหนกันแล้วแม่งยังใช้สไนอยู่เลย โอ้ยเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วรอบตัดสินรอบตัดสิน <laughs> โคตรกากเลยใช่ไหม รอบตัดสินแล้วโอ้โหโอ้โหอยู่นี่เต็มเลย2 คิว สุดยอด โอ้โดนหัว โดน โอชนะครับผม